สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรย้ายราศีนะครับ จากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะครับ วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีเมษและลัคนาเมษเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ขออภัยผมลืมบอกไปว่ามีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ในช่วงนี้นะครับ ก็คือต้นเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม วันที่ 10 พฤษภาคมเป็นวันสุดท้าย add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ 10 วันเนาะโอเค 2 ต่อเลยนะ ลดให้ 2 ต่อเลยเราไปดูกันต่อนะครับ ราศีเมษลัคนาเมษจุดกำเนิดตนุราศีเมษทางทิศเหนือ ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีเมษตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในราศีกุมภพลาภะก่อนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีก 1 เดือนโดยประมาณเนี่ยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อแล้วก็จะโคจรเข้าสู่ราศีมีนภพวินาศทีเนี้ยเราจะได้รู้กันว่าตกลงมีผลเสียอย่างไร เพราะว่ามันตกวินาศเนี่ยก็เสียเนาะเราไม่ต้องแอปหรอกว่ามันจะดี แต่ว่าถามว่ามันมีข้อดีไหมมี ทุกอย่างต้องมีข้อดี ทุกอย่างต้องมีข้อเสียจำไว้นะครับว่าวิชาโหราศาสตร์มีทั้งข้อดีและข้อเสีย หมายถึงไม่ว่าดาวจะร้ายยังไงก็ต้องมีข้อดี ดาวจะดียังไงก็ต้องมีข้อเสียนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมนุษย์เราอ่ะการกระทำอ่ะมันสำคัญกว่า ดวงดาวเนี่ยบ่งบอกความเป็นไป แต่ไม่ได้บอกว่าจุดจบมันจะอยู่ที่ไหน คนเราเนี่ยเริ่มต้นจากการกระทำจุดจบอยู่ที่การกระทำหมายความว่าหลังจากการกระทำแล้วจะเกิดผลแห่งการกระทำนั่นคือจุดจบนะครับ หมายถึงว่าผลมันได้รับแล้วอ่ะแล้วมันก็จะได้จบ ตัวนั้นก็จะจบลงนะครับอะไรลักษณะนี้ หมายความว่าดวงดาวบอกเฉยๆว่าเธอจะรวยนะ เธอจะจนนะ เธอกำลังจะมีเคราะห์นะ เธอกำลังจะต้องเลิกกับแฟนนะ เธอกำลังจะได้แฟนใหม่นะ เธอกำลังจะมีลูกนะ เธอกำลังจะทำธุรกิจร่วมหุ้นนะแบบเนี้ยมันแค่บอก แต่มันจะเป็นไปยังไงเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละเป็นผู้ที่กระทำเช่น ถ้าสมมติว่าเราอยากรวย ถ้าเรานั่งเฉยๆจะรวยไหมครับ ต่อให้ดวงบอกว่ารวยอ่ะนั่งเฉยๆลองทำดูสิลองทำดูสิ มีใครกล้าไหม แต่ว่าโอกาสรวยมาแล้วนะ ต้องเสีย อาจจะต้องสูญเสียโอกาสที่จะรวยนั้นไปนะครับ แต่มีใครกล้าไหมที่นั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย แต่ผลที่ได้มันจะไม่ได้นะครับ มันจะไม่รวย บอกเลย บอกได้เลยว่ามันจะไม่รวย ดังนั้นเนี่ยวิธีการคือเวลาโหราศาสตร์บอกว่าคุณจะรวย ให้คุณยิ่งต้องรีบทำ ทำตะบี้ตะบันทำแบบทำจนไม่ต้องพักได้ผ่อนนะครับเพราะมันช่วงขาขึ้น เราต้องรีบทำแต่ระวังเจ็บป่วยอย่างเดียวพอ นะครับระวังสุขภาพด้วยแค่นั้นเองคือ balance ให้ถูกเอาเยอะๆเอามากๆไม่ว่าหรอกแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งอาจจะเจ็บป่วยได้นะครับแค่นั้นเลยแต่พอเวลาขาลงมันคือจังหวะครับโหราศาสตร์คือจังหวะบอกว่าคุณกำลัง มีเคราะห์นะ คุณก็ต้องเงียบๆนิ่งๆอยู่เฉยๆทำหน้าที่ของตนก้มหน้าก้มตาแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับใครไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปแบบนินทาร่วมวงชาวบ้านกับเขาอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องนินทาร่วมวงชาวบ้านกับเขาเพราะผลเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยว วิบากกรรมที่เรากอสิบเนี่ยจะมาหาเรานะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเพราะขาดทุนหมด ไม่มีเหลือ ไม่ต้องทำอะไรนิ่งๆเข้าไว้ทำสิ่งเก่าไม่ต้องลงทุนดีที่สุดนะครับนิ่งๆเข้าไว้เลยนะครับ เป็นลูกจ้างเขาดีที่สุดนะครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องทำอะไรนั่นแหละคือที่เราต้องควรทำที่เราต้องอยู่เฉยๆที่เราควรจะรู้จังหวะว่าตอนนี้ขาขึ้นตอนนี้ขาลงตอนนี้ควรทำอะไรตอนนี้ควรไม่ควรทำอะไรดวงชะตามันจะเป็นตัวบอกแต่บางทีต้องใช้เซนส์ในการดูนิดนึงเพราะว่าคนที่ไม่ได้เรียนจะไม่เข้าใจครับจะไม่รู้ว่าต้องเดินซ้ายเดินขวาเอ๊ะมันเลี้ยวซ้ายหรือมันเลี้ยวขวางงนะครับไม่เข้าใจดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้การชี้แนะจาก หมอดูหรือผู้ให้การพยากรณ์นะครับแต่การผู้ให้คำพยากรณ์ก็ต้องเข้าใจในการแก้ดวงด้วยนะครับผมอาจจะอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าผมอาจจะเป็นคนที่ทายไม่เก่ง ในหลายๆคนคือทายได้ทายแม่นในหลายๆหลายคนก็มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างกันเนาะแต่ผมไม่ได้อวดว่าตัวเองเก่งนะก็บอกอยู่ว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งเลิศเลอ perfect เหมือนกับ ระดับชั้นครูขนาดนั้นนะผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งผมเป็น หมอดูได้ประมาณ 6-7 ปีเองครับยังไม่ถึง10 ปีเลยเนาะดังนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยผมก็ อาจจะ พอประมาณอะไรประมาณนี้พอกลางๆเป็นประมาณกลางๆแต่เรื่องของการแก้ดวงเนี่ยผมพอจะ ค่อนข้างให้คำแนะนำได้ดีแล้วก็มีความรอบรู้กว้างมากกว่านะครับคือเน้นที่การแก้ดวงแต่ถ้าเผื่อใครที่แบบเน้นในการพยากรณ์ให้มันแม่นๆมากๆนะผมอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าเผื่อบอกว่า มีปัญหาตรงนี้อยากแก้โอเคปรึกษาได้แต่เรื่องบางเรื่องต้องเข้าใจก่อนนะครับผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเพราะว่า มันอยู่ที่ประสบการณ์ที่เราเจอมาเช่นผมไม่เคยเป็นคดีความแล้วผม จะบอกขั้นตอนคุณก็คงไม่ได้ถูกป่ะครับแต่ผมก็พยายามศึกษานะพยายามทำความเข้าใจเท่าที่รู้เท่าที่สามารถบอกได้ในดวงชะตาแล้วเราต้องมีข้อมูลในหัวคือเป็นนักพยากรณ์ต้องรอบรู้ทุกด้านเลยนะครับบอกไว้ก่อนคือพยายามเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อให้มันเข้าใจทั้งหมดเพราะบางอย่างเราไม่ได้ไปเข้าไปยุ่งด้วยไม่เคยเจอในชีวิตเลยแล้วอยู่ดีเราจะมาให้คำตอบได้ยังไงถูกปะครับบางทีเนี่ยโหรโบราณคนที่แบบอาวุโสเยอะๆนะครับเรียกว่า มีอายุมากแล้วอ่ะอันเนี้ยมันจะได้เปรียบเพราะว่าเขามองโลกมาเยอะเขาเจอเรื่องราวมาเยอะอันนั้นเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำได้ดีนะครับแต่ใครที่ยิ่งอายุน้อยเนี่ยอันเนี้ยยิ่งมองโลกแคบมองโลกไม่ได้กว้างมาก ไม่เรียกว่ามองโลกแคบดีกว่าเรียกว่ามองโลกไม่ได้กว้างมากเพราะประสบการณ์ยังไม่ได้เยอะพอยังไม่เจอนู่นไม่เคยเจอนี่อะไรแบบเนี้ยแล้วคนที่ยิ่งทุกข์เท่าไหร่เนี่ยบอกเลยนะยิ่งหมอดูทุกข์เท่าไหร่อ่ะคนนั้นน่ะยิ่งแก้ได้ดีเพราะเขาอ่ะเข้าใจลึกซึ้งถึงการคือเข้าใจอย่างน้อยนะหัวอกคนที่มาปรึกษาเข้าใจป่ะครับ แบบสงสารเนาะเข้าใจเนาะและฉันก็เคยเจอนะอันแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แนะนำได้ดีกว่าคนที่แบบ สวยๆเลิศๆเชิดๆรวย ทำ หน้าที่การงานทุกอย่างดีไปหมดแล้วอยู่ๆมาเป็นหมอดูครับผมว่า มันอาจจะคือโอเคอาจจะมีประสบการณ์ในการค้นหาคนเรียนรู้แต่ว่าประสบการณ์ตรงอาจจะไม่มีตรงนั้นนะอาจจะมองปัญหาไม่ได้ลึกพออะไรแบบเนี้ยอันนี้มันเป็นลักษณะที่อยู่ที่เราต้องเลือกแล้วแหละว่าเราจะเลือกดูกับใครเลือกดูแบบ แต่ผมคิดว่าทุกคนก็คงไม่รู้หรอกว่าคนนี้มันจะใช่คนนี้จะไม่ใช่คนนี้จะอะไรยังไงผมไม่ได้บอกว่าผมดีนะแต่ผมแค่บอกว่าให้เราพิจารณาดีๆว่า มันมีหลายองค์ประกอบมากๆเลยอะในการดูในจุดเนี้ยเราไม่ได้ดูง่ายๆเหมือนกับคนชำนาญในเรื่องราวใดๆที่เราทำงานนั่นแหละครับทุกคนก็มีความชำนาญของแต่ละคนเนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้อง เลือกให้มันเหมาะสมกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดนั่นเองเนาะ อะไรประมาณนี้ อย่าไป ยึดติดกับความแม่นไม่แม่นเพราะความแม่นมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณแล้วทายถูกมันก็แค่สนุกเท่านั้นนะครับ มันดู Amazing เฉยๆแต่มันไม่มีอะไรเลยนะครับการทายถูกก็จำเป็นแต่ไม่ได้จำเป็นมากจำเป็นมากกว่าคือการแก้เพราะถ้าเสียแล้วลายแล้วแก้ยังไงถ้าแก้ไม่ได้เราจะมาหาหมอดูเสียตังค์เพื่อให้มันเขานั่งทายว่าชีวิตเราถูกโอเคอันนี้ฉันก็เคยผ่านมาแล้วเธอเดาถูกแค่นั้นเหรอครับ เสียตังค์เพราะแค่นี้เหรอ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทุกคนต้องการแค่นี้เหรอครับหรือยังไงเนาะ อ่ะต่อบางคนอาจจะโลภมากหน่อยคือ ขออภัยนะไม่ได้ว่าแต่หมายถึงว่าอาจจะแบบต้องการเยอะหน่อยคือทั้งแม่นแล้วก็ทั้งแก้ได้ด้วยอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะพิจารณาเอาว่าใครที่เป็นคนบุคคลที่คุณกำลังพูดถึงและกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่ก็หาขอให้เจอแล้วกันเนาะเพราะว่าน่าจะยากนิดนึงเพราะว่าการที่จะแบบ เหมือนกับ คนหนึ่ง lucky in game แต่ไม่ lucky in love นะครับเป็นเรื่องปกติเนาะของทุกคนที่แบบบางคน lucky in love แต่ไม่ lucky in game ก็มีดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้มันพร้อมกันเลยทั้ง in love และ in game เนี่ยมันคงยากมันมีแต่น้อยนะครับแล้วมันยาก ก็ต้องหาเอานะครับก็คงวิ่งเต้นไป สุดล่าฟ้าเขียวอะครับกว่าจะเจอเนาะคนนั้นก็แล้วแต่นะครับถ้าจะหาหรือถ้าจะแบบ ดูคนนี้แล้วก็ไปดูอีกคนนึงเอาผสมกันเนี่ยแล้วแต่ได้หมดนะครับอันนี้เป็นทริคให้นะครับที่เรามาดูกันต่อที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีกุมภพลาภะกันก่อนเสาร์อยู่ในเรือนลาภะย่อมได้รับผลอานิสงส์จากภพลาภะคือดีดาวทุกดวงอยู่ในเรือนลาภะดีหมดไม่ว่าจะราหูลงมาก็ดีทีนี้กัมมะเนี่ยดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนกัมมะ ถามก่อน ไม่ใช่ถามขอโทษ บอกก่อนว่าดาวเสาร์เนี่ยครับ มันคือความทุกข์ยากที่สุดของคนราศีมังกรเลยครับเพราะอะไร ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีกัมมะคำว่ากัมมะคือการกระทำแปลว่าอะไรครับ แปลว่าขอโทษครับ แปลว่าถ้าไม่ทำ ไม่ได้นะครับ ภพนี้เป็นภพแห่งการกระทำหมายถึงว่ามนุษย์เราไม่ต้องมีการ action เสร็จไม่พอคือแบบ movement action ก็คือดาวอังคารถูกป่ะครับแต่ว่ากัมมะเนี่ยมันหมายถึงการกระทำหมายถึงว่าต้องเจาะจงจงใจเจตนาในการจะกระทำในสิ่งนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ากัมมะที่กัมมะพอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันคือเวรกรรมนะครับมันคือเวรกรรมเวรกรรมนี้หมายความว่า ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนั่นแหละพูดง่ายๆตามภาษาบ้านๆเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นี่แหละก็คือลักษณะนั้นทีนี้กัมมะเนี่ยครับ มันเป็นเกณฑ์ลัคนามันตั้งฉากตรงนี้อะไรที่ตั้งฉากเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าเกณฑ์ลัคนาเนี่ยสี่ทวารเนี่ยทีนี้พอกัมมะเนี่ยมันมีความสำคัญมากคือดาวเสาร์เนี่ย แต่มันเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวเหนื่อยยากเป็นดาว โทษทุกข์คือความทุกข์ความโศก แล้วก็ความเหนื่อยยากความลำบากนะครับอันนี้เป็นตัวแทนเลยพอมาอยู่เดือนกัมมะแปลว่าคนเมษเนี่ยมักจะมีการกระทำที่เหนื่อยยากหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยต้องเหนื่อยยากในการกระทำนะครับคือหมายความว่าคนราศีเมษเป็นคนที่ชอบเอาดูที่ตัวเองก่อนอันดับแรกต้องดูที่พื้นกลับมาดูที่ตัวเองส่องกระจกก่อนว่าฉันเป็นคนแบบไหนคนเมษเป็นคนที่รักอิสระมากที่สุดในบรรดา12ราศีนะครับ คือเป็นเอกเป็นเด่นนะพูดง่ายเป็นเอกเป็นเด่นเรื่องของความรักอิสระพอรักอิสระจะมักจะทำอะไรตามใจนะครับเป็นคนพูดง่ายว่าเป็นคนทำอะไรตามใจตัวเองนะครับเป็นคนที่ อยากได้ฉันต้องได้อะไรทำนองนี้พอเวลาคุณเป็นคนที่รักอิสระก็จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าไปเรื่อยๆจะไม่มีวันถอยหลังกลับนะครับคนเมษจะไม่มีวันถอยหลังกลับจะไปข้างหน้าเรื่อยๆแม้กระทั่งข้างหน้าเป็นอุปสรรคก็ตามก็จะไม่สนใจก็จะบุกลุยแล้วก็เอาหัวชนฝาไปเลยนะครับคือพูดง่ายว่าเหมือนแกะที่เอาหัวชนกันนะครับนั่นแหละคือไม่กลัวอุปสรรคก็สู้ทีนี้มันเป็นข้อดีแต่การข้อดีนั้นก็ทำมาด้วยความเหนื่อยยากการกระทำก็ต้องสู้กับทุกอย่างเพราะมันความไม่รู้ ความไม่รู้ทำให้คุณอาจจะต้องหลงทางคำว่าหลงทางนี่หมายความว่า ผิดทิศผิดทางผิดจังหวะผิดเวลาอังคารเนี่ยครับดาวประจำตัวเนี่ยมัน ขนาดแบบ มันเป็นดาบสองคมอ่ะมัน ด้านดีคือความขยันความมุมานะความ ทะยานพุ่งทะยานไปข้างหน้าอันนี้คือข้อดีคือการไม่เฉื่อยแต่ข้อเสียคือ คุณอาจจะทำอะไรด้วยอารมณ์ passion และสัญชาตญาณสูงเลยทำให้คนเมษเป็นคนที่มีสัญชาตญาณสูงหมายถึงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองไม่เชื่อสิ่งใดเลยแม้กระทั่งความคิดคุณก็ไม่เชื่อแต่คุณจะเชื่อใจของคุณที่คุณ จะไปหมายถึงความคิดและใจของคุณจะนำไปแต่คุณไม่ใช้ความคิดนะครับคุณใช้ใจด้วยแบบความคิดความคิดนี้หมายความว่าไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้รอบคอบแต่คิดแล้วทำเข้าใจป่ะครับเนี่ยเขาเรียกว่าสัญชาตญาณคิดแล้วทำเลยไม่ได้สนใจว่ามันจะ อุปสรรคมันจะเป็นศัตรูมันจะเป็น ส่วนที่อะไรก็ตามไม่สนใจนะครับก็คือพุ่งเอาไปก่อนเลยนะครับทำไว้ก่อนค่อยว่ากันนะครับเจออุปสรรคยังไงก็ไม่ท้อก็สู้ต่อนะครับอะไรประมาณนี้สู้จนกว่าจะชนะอันนี้คือข้อดีมากๆแต่ข้อเสียก็คือผิดทิศผิดทางก็ล้มเหลวมาหลายรอบเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าจะให้ดีลดความใจร้อนของตัวเองลงนิดนึงนะครับเพราะเป็นราศีธาตุไฟเนาะแล้วดาวประจำตัวเป็นธาตุลมด้วยไปกระพือให้ไฟมันร้อนแรงให้ไฟมันลุกโชติช่วงทำให้คนเมษเป็นคนที่แบบ บางทีมันฉุดไม่อยู่นะครับระวังมันจะเป็นไฟลามทุ่งมันจะดับไม่ได้คำว่าดับไม่ได้หมายความว่า เหนื่อยจนตายครับประมาณนั้นเพราะว่าเราต้องสู้กับทุกอย่าง เหมือนกับเอาพูดง่ายๆเหมือนกับการทำสงครามระหว่างสองเมืองแต่คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดแต่คุณต้องฟาดฟันกับศัตรูเป็นร้อยเป็นพันนะครับต้องสู้ทุกคนทีละคนทีละคนเป็นร้อย เป็นร้อยคนพันคนนะครับนั่นแหละทำนองนั้นน่ะก็คือพูดง่ายๆว่า สารล่างคงรับไม่ไหวอ่ะประมาณนั้นก็ระมัดระวังมันจะผิดทิศผิดทางผิดจังหวะผิดเวลาอันเนี้ยเป็นตัวบั่นทอนคนเมษมากที่สุดด้วยความที่เราใช้อารมณ์มากเกินไปไม่ใช้ความคิดอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับความคิดนะคิดไม่ใช่ไม่คิดคนเราต้องคิดครับคิดแล้วทำไม่มีใครทำเลยไม่คิดหรอกครับ บางคนบอกว่าเอ้าทำก่อนแล้วมันผิดพลาดมาคิดทีหลังไม่ใช่อันนั้นคือการคิดรอบสองการคือคนเรามันไม่คิดไม่ได้ครับต้องคิดเพราะคนเราจะมองเห็นสิ่งหนึ่งมันก็คิดแล้วอะเข้าใจป่ะครับ เขาเรียกอายตนะมันจะสัมผัสด้วยความรวดเร็วแล้วมันจะต้องคิดคือรับรู้ถึงจิตวิญญาณคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่รับรู้ในสิ่งสิ่งนั้นว่ามันเป็นอะไรแล้วเราจะลงไปแล้วเราจะไปจับมันไหมครับก็ไม่ถูกป่ะครับเรามองเห็นน้ำเราก็รู้ว่าเป็นน้ำนั่นไงความรู้คือความคิดแล้วว่าฉันรู้ว่านั่นคือน้ำอะไรประมาณนี้เราจะไปจับเนี่ยอันนี้คือผลไม้เราก็รู้ว่ามันเป็นผลไม้ก็คือความคิดมันคิดแล้วถ้าไม่คิดเนี่ย มันไม่ใช่คนหรอกครับ มัน ขนาดสัตว์ก็ยังมีความคิดเลยดังนั้นคนก็ต้องใช้ความคิดครับแต่ความคิดที่หมายถึงไม่รอบคอบเนี่ยหมายถึงความคิดรอบที่สองหมายถึงความแบบ ยับยั้งชั่งใจแล้วเกิดความคือเบรกอารมณ์ก่อนแล้วค่อยคิดทีหลังอันนี้หมายถึงว่าความไม่คิดในที่นี้ของคนราศีเมษเนาะอ่ะพอเข้าใจนะทีนี้พอมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยครับมันก็จะสร้างสรรค์กรรมลาภะคือหมายความว่า ดีแต่มันดีไม่สุดเพราะว่าลาภะไปวินาศคือราหูเนาะแต่พอราหูมาเป็นเกษตรแล้วอันนี้ดีแล้วนะอันนี้จะดีแล้วนะกัมมะลาภะ ดีจริงๆนะทีเนี้ยนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยอาจจะทายว่าดีแต่ตามจริงเนี่ยผมลืมบอกไปว่าลาภะไปวินาศด้วยมันเลยไม่ได้ คือทำแล้วมันเหนื่อยไปเนื้อฟรีมันไม่ค่อยได้ผลอะไรแต่พอตอนนี้ดาวราหูย้ายวันที่5พฤษภาคมยังไม่ถึงนะ หมายถึงว่าอันนี้พูดถึงดาวเสาร์แต่ดาวราหูเราพูดไปแล้วมันย้ายวันที่5พฤษภาเข้าสู่ราศีลาภะก็จะได้แล้วทำแล้วได้แล้วนะทีเนี้ยคนเมษอย่ามาบอกว่าไม่ได้นะทีนี้ลาภะ ไปวินาศแทนทีเนี้ย ขอโทษครับดาวเสาร์กัมมะไปวินาศแทนทีนี้พอดาวเสาร์เข้าเรือนวินาศเนี่ยกัมมะวินาศแทนเนี่ยจะเป็นยังไง กัมมะวินาศเนี่ยมันหมายถึงว่า ต้องระมัดระวังแล้วล่ะ เพราะว่าดาวบาปเคราะห์อยู่ในเรือนวินาศเป็นดาวเสาร์ด้วยนะคือร้ายมากนะ ดาวที่ร้ายอยู่ในเรือนวินาศคือดาวบาปประเคราะห์ทุกดวง พูดง่ายๆดาวพฤษเคราะห์ พอได้แต่ว่าให้โทษแบบเบาๆแต่ก็ยังให้โทษแต่ดาวพวกบาปประเคราะห์เนี่ยให้โทษรุนแรงอยู่ในเรือนวินาศนะครับเพราะวินาศเนี่ยเป็นภพที่หมายถึงความกดดันนะครับยิ่งดาวเสาร์เข้ามาเป็นโทษทุกข์เนี่ยมันก็ยิ่งกดดันมากๆเลยกดดันอย่างที่สุดถามว่ากดดันเรื่องอะไรบอกไม่ได้เพราะว่า เรื่องงานส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานนะครับแต่มันจะมีเรื่องอื่นเนี่ยรายเดือนเข้ามาแทรกไปเรื่อยๆว่ามันเป็นเรื่องอะไรเรื่องอะไรไม่ใช่แค่เรื่องงานเรื่องเดียวครับ ต้องดูดาวอื่นประกอบด้วยนะครับแต่อันเนี้ยมันบอกได้แค่ว่าดาวเสาร์มาจากเรื่องการงานดังนั้นจะหมายถึงการกดดันเรื่องการงานแต่ไม่ใช่แค่การงานอย่างเดียวนะกรรมะแปลว่าเวรกรรมแปลว่าปัจจุบันกรรมหมายถึงว่า มันเครียดตลอดนะพูดง่ายๆเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์ลัคนาด้วยพอไปอยู่ในวินาศเนี่ยปกติอ่ะมันไม่ถึงลัคนาดาวเสาร์ไม่ทำลายลัคนาก็จริงแต่มันสร้างความเครียดและความกดดันความ คืออย่างนี้ มันจะเกิดความลับก่อนอันดับแรก วินาศคือความลับหมายถึงว่าถ้าอยู่ในถิ่นปกตินะ จะเป็นความลับแต่ถ้าเดินทางอันนี้จบเลยกรรมวินาศคือการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นเดินทางไปยังต่างถิ่นมีการเคลื่อนที่ไปยังต่างถิ่นอันเนี้ยจะแก้ดวงจะลดความกดดันลงนะครับมันจะไปเจอความกดดันในรูปแบบอื่นที่เป็น control ได้อย่างเช่น ฉันไม่รู้จักทางอ่ะฉันต้องพยายามศึกษาทางว่ามันต้องไปยังไง แล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตใหม่ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ก็เกิดความไม่รู้อันเนี้ยมัน จะกดดันในเรื่องอื่นที่เล็กๆน้อยๆพูดง่ายๆก็คือการใช้ชีวิตใหม่นั่นเองคือกดดันในการใช้ชีวิตใหม่แต่มันไม่ใช่กดดันในเรื่องของปัญหาที่มันสะสมมานาน ไม่งั้นถ้าอยู่ที่เดิมแบบปัญหาที่สะสมมานานจะหนักครับจะกดดันอย่างที่สุดกดดันจนคุณอาจจะต้องตกงานได้เลยครับเพราะว่าเสาร์อ่ะ มันทำหน้าที่แรงมากเพราะมันเป็นดาวโทษทุกข์ทุกข์จนไม่รู้จะทุกข์ยังไงแล้ววินาศแปลว่าพังทลายแปลว่าจบแปลว่าอาจจะต้องตกงานเพราะมาจากกรรมะเนาะอาจจะต้องตกงานได้เลยนะครับถ้ามันเครียดมากจริงๆแรกๆยังไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยจะเดินองศาเนี่ยที่0องศาก่อนอันดับแรกในราศีมีน0 1 2 3 4 5 แล้ว1ราศีมี30องศาพอไปปลายราศี27 28 29 30เนี่ยเต็มตัวเลย ปีที่2ปีครึ่งอ่ะปีสุดท้ายอ่ะปี2ปีครึ่งนั่นแหละ มันจะเริ่มกดดันอย่างที่สุดแล้วสุดท้ายก็ระเบิดนะครับดาวเสาร์เป็นดาวระเบิดเพราะว่ามันกดดันมากพอไปปลายราศีก็จะระเบิดออกมาหมายถึงไม่ทนแล้วก็คืออาจจะตกงานได้ดังนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆสร้างแรงกดดันไปเรื่อยๆคนเมษจะยังไม่ค่อยรู้หรอกยังไม่ค่อยรู้สึกหรอกที่จะมีปัญหาอะไรมากหมายถึงมากๆอ่ะยังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อยๆอยู่ แต่พอมันไปเรื่อยๆแล้วมันใกล้ๆจะออกแล้วเนี่ยเต็มตัวเลยรับรองว่ากดดันอย่างที่สุดรับรองว่าวิ่งจั่นกันดูหมอดูกัน ขวักไขว่เลยแหละ เพราะว่ามันกดดันมากนะครับอยู่ในเรือนลาภะยังไม่เท่าไหร่แต่พออยู่เรือนวินาศนี่แย่เลยนะครับทีนี้ วิธีการแก้ปล่อยวางดาวเสาร์ในเรือนวินาศมันไม่ได้ยากอะไรแต่มันทำยากนะครับการปล่อยวางเนี่ยเช่น เรากำลังทำทุกอย่างเพื่อจะได้รวยแต่ทางนั้นอ่ะ มันถึงทางตันแล้วมันไปไม่ได้มันไปต่อไม่ได้แล้วฉันก็ยังไม่รวยด้วยบอกให้ปล่อยวางฉันยังไม่รวยอ่ะฉันอยากรวยมันก็ปล่อยวางยากอะไรแบบนี้แต่ ผมบอกเลยนะถ้าไม่ปล่อยวางรอให้ดาวเสาร์มาปล่อยวางคุณเองก็ได้ทุกอย่างก็จะจบเหมือนเดิมจบแบบไม่ได้อะไรเหมือนเดิมอยู่ที่ว่าปล่อยวางเร็วก็เริ่มต้นใหม่เร็วปล่อยวางช้าก็เริ่มต้นใหม่ช้าดังนั้นเนี่ยปล่อยให้ได้ยิ่งปล่อยไวเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบเพราะคุณได้เริ่มต้นใหม่เร็วเท่านั้นเพราะยังไงก็ต้องเริ่มต้นใหม่อยู่ดีไม่ว่าจะปล่อยเองหรือ ดาวเสาร์จะมาบีบคอคุณให้ปล่อยนะครับมันก็ต้องปล่อยอยู่ดีนะครับอันนี้บอกไว้เลย วิธีการแก้คือปล่อยวางลาภะเป็นเกษตรมันยังมีโชคมีลาภอยู่คุณก็ยังไม่ต้องไปคิดมากกับการกระทำใดๆเพราะว่าคุณเป็นคนที่ยึดติดกับการกระทำมากเกินไปเพราะเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุดินคือความยึดติดทำอะไรก็มักจะยึดติดเกินไปอย่างเช่นเวลาคุณได้เริ่มต้นแล้วคุณต้องเอาให้เสร็จคุณต้องทำให้ได้คุณต้องให้ได้ชัยชนะให้ถึงที่สุดอะไรทำนองนี้ครับพอเริ่มโครงการก็ต้องให้เสร็จอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูเครียดและกดดันเกินไปด้วยตัวคุณเองนั่นแหละด้วยความมุ่งมั่นมุมานะแล้วก็ความไม่ยอมแพ้ของคุณนั่นแหละมันก็สร้างปัญหาให้กับตัวคุณเองดังนั้นกลับมุมมองครับด้วยการเข้าทางไหนออกทางนั้นด้วยการปล่อยวางสุดท้ายก็จบแต่ผมบอกเลยว่ามันทำยากเพราะดาวเสาร์เป็นดาวธาตุดินยังไงก็ยึดติดปล่อยวางยากมากครับแต่เอาเป็นว่าใครปล่อยวางได้ก็ดีไปใครปล่อยวางไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ